สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มานำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้รับฟังกันครับ ไทยโพสต์ขายอะไร วันนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมออกพรรษา ปีนี้โฉลกนำประเทศและพวกเราคนไทยทุกคนเป็นว่าถึงวาระพ้นทุกข์พ้นสารพันปัญหาที่ทับถมต่อเนื่องยาวนานมาหลายปี และพอดีเป็นวันครบรอบปีที่ ยี่สิบห้า ขึ้นปีที่ ยี่สิบหก ของไทยโพสต์ ก็แปลความว่าเมื่อบ้านเมืองดี ชาวบ้านดีมีสุข ไทยโพสต์ก็ต้องได้รับอานิสงส์สุขนั้นด้วย โอกาสดีๆอย่างนี้น่าจะนิมนต์พระมาสวดมนต์ให้ศีลให้พรนะ แต่ก็ติดช่วงโควิด ก็ไม่เป็นไร ทุกคนแหละ ถ้าตั้งใจดีสักอย่าง ดีที่ตั้งนั้นคือพรที่เกิดประเสริฐกับตัวเองแล้ว ไว้ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สำนักงานไทยโพสต์แห่งใหม่ ผมตั้งใจไว้แล้วจะเสริมประเสริฐ คือจะนิมนต์พระอาจารย์อินถวาย สันตุสโก วัดป่านาคำน้อย อุดรธานีมาเป็นองค์ปฐมมงคล ก็เชิญสารพัดสีไว้ล่วงหน้าข้ามปีเลย ไทยด้วยกันนะคิดต่างเห็นต่างเป็นศัตรูกันขนาดไหน ถึงยังไงก็ตัดไม่ตายขายไม่ขาด ในความเป็นคนไทยด้วยกันนั้นบอกตรงๆ โกรธกันแค่รู้สึกแต่ลึกๆแล้วรัก ฉะนั้นฤกษ์งามยามดีคือพร้อมวันไหน ย้ายจากสุขสถานวิมานคลองเตย ไปอยู่สำนักงานแห่งใหม่ ย่านถนนประชาชื่น ผมจะบอกให้ทุกท่านทราบจะไปอวยพร หรือไปแช่งด่าผมสาธุทั้งนั้น ขออย่างเดียวอย่าพกระเบิดไปด้วยละกัน ผมนี่เป็นคนน้ำอยู่ที่ไหนจะต้องใกล้น้ำ เกิดก็เกิดริมน้ำอยู่กรุงเทพก็ต้องข้ามเจ้าพระยาวันละสองรอบ โตขึ้นมีบ้านอยู่ก็ริมคลองอีก มาอาศัยสำนักงานสยามกีฬาของพี่ระวิโหลทองอยู่ที่คลองเตย ชื่อก็บอกว่าคลองเตย ชะเง้อไปอีกหน่อยก็ตกน้ำตกท่าที่ท่าเรือ ครั้นไปสร้างสำนักงานใหม่ก็อีกแหละ ข้างขวาคลองประชา ข้างซ้ายคลองเปรมประชากร ต้องหล่อน้ำยังกระไทยโพสต์ปั้นด้วยน้ำตาล แต่ไม่เย็นเหมือนน้ำนะ เพราะเหนือน้ำขึ้นไปคือไฟ ไฟธรรมดาซะที่ไหน เป็นไฟแรงสูงพาดผ่านกระบาลตรงๆ เพราะเหตุนี้ที่ร่วมสองไร่ต้องกระถดหนีไฟไปเบียดอยู่กับน้ำ โดยมีโพสามต้นเป็นด่านหน้า ปกปักอาณาจักรไทยโพสต์ ใครอย่าสุ่มสี่สุ่มห้าเข้าไปเชียวนะ เดี๋ยวจะว่าไม่บอก แฟนคอมเมนต์ถาม มีร้านกาแฟไหม ก็อยากมี จะติดต่อแฟรนไชส์คาเฟ่อเมซอนมาตั้ง ก็กลัวมีแต่พนักงานนั่งแช่แล้วชักดาบ เลยอย่าดีกว่า ไทยโพสต์ยุค disrupt มันหมดยุคผมแล้ว เป็นยุครุ่นใหม่ไอทีกับรุ่นกลางเก่ากลางใหม่ วิทยาการจะมาประสานศาสตร์สื่อเข้าด้วยกัน แล้วแต่แขนงต่อแข้งต่อขา จากตัวหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ออกไปเป็นโทรทัศน์มือถืออยู่ที่ไหนได้ดูที่นั่นทันที คนก็เหมือนคลอง เคี้ยวคดลดเลี้ยวไปทางไหนไทยโพสต์ก็จะเป็นน้ำไหลคดเคี้ยวเลี้ยวลดตามไปด้วยทางนั้นคลองคดสื่อสารเลี้ยวลดตามแต่น้ำคือน้ำคงสภาพที่คดที่เลี้ยวคือคนต้องเข้าใจ ดูแบบเข้าข้างตัวเองเต็มที่แล้วอือที่จะไปกลับไม่ได้ไปที่ไม่คิดจะไปกลับต้องไปคือสถานที่ตั้งไทยโพสต์ใหม่ ตีซะว่าวาสนาและฟ้าดินชักนำไปก็แล้วกัน ก็ดูสิถนนก็ถนนประชาชื่น คลองขนาบก็คลองเปรมประชากร ประชาชื่นหมายถึงประชาชนมีความสุขยังแถมเปรมประชากรเข้าไปอีกแสดงว่ามีความสุขแล้วประชาชนจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปต้องอยู่ดีกินดีกันชนิดปรีเปรมเกษมสุขขั้นนั้นกันเลยเชียว ผมก็เลยตั้งใจว่าในเมื่อไทยโพสต์ยุคใหม่มันสุดทางไปสำหรับผมและส่งไม้ให้รุ่นใหม่รับต่อแล้ว ก็จะไปทอดโรตีขาย นี่ก็วางแผนไปสืบเสาะสำนักเรียนวิชาทอดโรตีที่สตูลไว้แล้ววันนี้วันพระขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดและเป็นวันออกพรรษาอย่างที่บอกแถมเวียนเทียนวันครบรอบปียี่สิบห้าไทยโพสต์ต้องวิรัตปากวิรัตใจไม่พูดไม่คิดอะไรในทางร้ายและไม่เป็นมงคลทั้งกับตัวเองและผู้อื่นสักวัน กองบกเขาบอกฉบับวันเกิดผมต้องเขียนนะและเขียนให้มาอยู่หน้าหนึ่งเพื่ออะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันก็ต้องตามใจเขาท่านก็ทนอ่านอะไรก็ไม่รู้ไปวันละกัน ส่วนท่านที่มาเห็นหน้าเห็นตากันวันนี้อย่างที่เคยทุกปีก็ต้องกราบขอบคุณไว้ตรงนี้ปีหน้าอย่าเผลอมาที่เดิมก็แล้วกันมาแล้วต้องทานข้าวปลาที่ผมตระเตรียมไว้รอท่านด้วยนะไม่งั้นถือว่าไม่รักกันจริงยืนวัดศอกห่างๆกันหน่อยเดี๋ยวจะผิดมาตรการควบคุมโควิด และอย่าลืมหยิบมาดามเฮงรุ่นด็อกเตอร์เจงไปเสริมเฮงด้วยคุณวรรณชัยเสียขาวเพื่อนผมซึ่งไม่พบหน้ากันมาสามปีแล้วส่งมาคอยท่าท่านตั้ง สี่ถึงห้า วันแล้วเท่านี้ละมั้งครับกราบขอบพระคุณผู้อ่านและไม่อ่านไทยโพสต์ทุกท่าน ไทยโพสต์อยู่มาได้ยี่สิบห้าปีเพราะแต่ละท่านยื่นมือช่วยในแต่ละสถานการณ์วิกฤตแท้จริง ผมไม่เคยลืมเคยล้มแน่เจ๊งแน่แพ้สองสลึงแล้วท่านผู้อ่านนี่แหละส่งมาคนละ สามพันหกร้อย บาทสมัครสมาชิกหนึ่งปีทีเดียวเงินมาเป็นล้านจากคลานสี่ขาลุกขึ้นสองขามาได้ถึงวันนี้คนพูดผมเอาเงินที่โน่นคนนั้นคนนี้ก็พูดกันไปแต่ขอบอกไว้ผู้อ่านที่ซื้อหาไทยโพสต์แต่ละวันนี่แหละคือผู้อุปถัมภ์ตัวจริง ไทยโพสต์ไม่ได้ขายหนังสือพิมพ์ขายศรัทธาและความเชื่อในความเป็นหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ครับ คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวันสวัสดีครับ